เฮียนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห นี่ไม่ไอ้นั่นนี่ไม่เข้ามาหรอกนะเธอริมสองเนี่ย มันแบบว่า เฮียเนี่ยมีคนถามผมมันเต็มเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ คือ EXP ผมเวลอยู่ดีๆหกสองแม่งจะไอ้หกสามจะหกสี่อยู่แล้วอะ สักพักนึงมันเกิดการเกม disconnect ขึ้นนะพอเกมมัน disconnect ใช่ไหม ผมก็มาเข้าเอ่อริมหนึ่งอีกที แต่ว่าริมหนึ่งอ่ะ มันเอ่อมันเป็นแบบกดเข้าไปแล้วมันเขียนว่า อะไรวะ RAM down แรมเชียอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ พอเข้ามาในริมสองริมสองบูซี่อะครับ อีกหน่อยริมสองแม่งต้อง full แน่นอนอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าริมหนึ่งได้เลยครับ กิลผมตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ริมสองแล้ว และ EXP ตอนเวลอะครับ หายฮะเหลือศูนย์เลยฮะ เหลือศูนย์เลยอะ เฮีย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ใครรู้ช่วยบอกทีอะ <laughs> แม่งแปลกชิบหาย โอเคครับ สวัสดีครับ